สวัสดีค่ะ แพรนะคะ วันนี้แพรจะมารีวิวแอป Clearnote แอปฟรีที่รวมเลคเชอร์ชั้นยอดที่นักเรียนนักศึกษาต้องมีนะคะ ต้องเล่าก่อนนะคะว่าแอป Clearnote เนี่ยเป็นแอปที่ใช้ในการแชร์เลคเชอร์หรือสรุปบทเรียนต่างๆของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งผู้ใช้แอปสามารถไปอ่านรวมถึงแชร์เลคเชอร์ของตัวเองได้ในแอป และพูดคุยหรือตั้งคำถามในข้อสงสัยต่างๆได้นะคะ โดยแอป Clearnote จะมีฟีเจอร์หลักๆด้วยกันดังนี้ Export สำหรับอ่านเลคเชอร์หรือสรุปบทเรียนต่างๆ ที่ผู้ใช้งานคนอื่นแชร์ไว้ My Page สำหรับแชร์เลคเชอร์และสรุปย่อของเราค่ะ Q&A สำหรับตั้งคำถามเวลาที่เรามีข้อสงสัยในบทเรียนต่างๆค่ะ สำหรับวิธีใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะ เริ่มจากการเลือกว่าเราต้องการอ่านเลคเชอร์ของระดับการศึกษาใด จากนั้นก็กดเลือกตามรายวิชาได้เลย แล้วก็จะมีเลคเชอร์มากมายของผู้ใช้คนอื่นๆปรากฏขึ้นมา จากนั้นก็ลงมืออ่านได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการแชร์เลคเชอร์ของเราบ้าง อันนี้ก็ง่ายไม่แพ้กัน แค่กด Create ด้านขวามือ จัดการใส่เลคเชอร์ที่เราถ่ายรูปไว้ เขียนคำอธิบายเพิ่มเติม และใส่คีย์เวิร์ดเพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหาของผู้ใช้คนอื่นๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนวิธีการตั้งคำถามก็ไม่ยากเช่นกัน เพียงแค่กดเข้า Q&A แล้วกดเครื่องหมายบวกทางขวามือบน จากนั้นก็ตั้งค่าต่างๆ เช่น กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการให้เห็นคำถาม และตั้งว่าเป็นรายวิชาอะไร รวมถึงใส่คีย์เวิร์ดเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ